เบิ่งเบิ่งเสียบวางคกแล้วเอาบาตานี่บาตานี่เอาบาตานี่เสียบที่ถอดเสียยังครับโอ้ยเนาะบาตานี่เอาให้จังไดโยนครับโยนทิมเสยครับโอ้โหโยนทิมเสยเอาเอาเฮ็ดยังอีบานี่ถอดทรงแล้วครับบาตานี่โอ้ยกางเกงขาดกางเกงขาดโอ้ยถอดทรงแล้วบาตานี่โยนทิมอีกแล้วครับโอ้โหเฮ็ดจังไดเนาะบาตานี่โอ้ยลอยองลงองลงเลยครับเอาใส่เกงขาดำนี่บานี่ใส่กางเกงขาดำทิมแล้วบานี่โอ้ยเอาเชฟเฮ็ดได้บัดยังบัดเอาเอาเอา
ตำมวยไทย
หิวเขาแล้วบานี่เอา
ตำมวยไทย
บ่แม่นตำมวยไทยบัดเฮ็ดได้บัดครับโอ้โอ้เนาะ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 เชฟนี่คือดำแท้ครับโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะนี่ครับพี่น้องเอาบานี่เฮ็ดยังนี่ครับตำส้มเฮ็ดยังนี่เอาวายคกดิครับโอ้ยจังซี่ก็เป็นลำมวยเลยครับบ่ต้องมาตำส้มนะครับเอาโอ้วายมวยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ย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 เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้โอ้ยเนาะโอ้ยเขาลองแข็งแรงเอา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 ยังนี่ควงสายแล้วครับโอ้ยโยนเข้าไปแล้วครับบาดนี้โอ้เห็นบ่เขาว่าเขาโอ้ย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 โยนไหวยังเนาะบาดนี้ยังครับบาดนี้โอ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 ้เอาเอาควงสากครับควงสากเอาบ่เข้าครับพี่น้องโอ้ยเฮ็ดได้แล้วบาดนี้โอ้โอ้โอ้จะได้เนาะบาดนี้โอ้เอาเอาเอายกสากสองขาเลยบาดนี้เอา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 บาดนี้เฮ็ดจังไดครับโอ้ยเอาเอาควงแล้วครับโอ้โอ้ควงแล้วครับควงแล้วเอาเอาเอาเขาบ่บาดนี้โอ้โอ้โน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 โอ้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 เข้าแล้วครับเข้าบ่เข้าบ่โอ้สักไงคนเสียถลาเลยเนาะโอ้โอ้โอ้เขาบ่โอ้เข้าเข้าเข้าโอ้ตำเลยแล้วครับพี่น้องหิวแล้วครับโอ้ยังเนาะบาดนี้โอ้เอามีเดี๋ยวนี้เอาเอาโอ้โอ้โอ้ยน้ำยังเนาะบาดนี้โอ้โอ้ใส่แล้วบาดนี้ใส่แล้วใส่แล้วโอ้เฮ็ดยังเอาเอาเอาใส่บักพริกเอาโยนใส่เลยบาดนี้โมโหหลายแล้วสิตำแซ่บบ่เนาะเสียบดำนี่เนาะโอ้จะเสียบบาดเอาโยนอีกแล้วบาดนี้โอ้ยเนาะพี่น้องแมวโอ้ยโอ้ยปลาบักเขือใส่แล้วบักเขือบักเขือเทศตัวนี้โอ้คือบ่ฟังมาสวดว่าโอ้ยเนาะตำแล้วตำแล้วโอ้เอามาแต่ไหนเนาะสามสาวนี่ลำวงแล้วครับบาดตัวนี้ลำวงอัพเซฟไปเขาแล้วบาดนี้โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยโยนโยนโยนโอ้โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้หน้าตาคือเป็นพ่อชิตาสีดำกันโอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยองลองไงเอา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 อย่างเนาะเซฟโอ้ยเซฟใส่ยังโดนแล้วครับนี่สีแทบสีแทบบ่นี่ครับโอ้ยเอารับอีกแล้วครับโอ้เต้นเต้นนึงโอ้เต้นนึงโอ้ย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 ยังเนาะบาดนี้เนาะโอ้มอยมาแต่ไหนนี่โอ้ยเนาะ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 เฮ้ยถือกล้องพังมาแล้วเอ้ยโอ้เนาะโอ้เนาะโอ้เฮ็ดยังเนาะบาดนี้โอ้บักนาวเอาโยนขึ้นแล้วโอ้ยเอายังนี่เอ้ยเนาะโอ้ยยังวะเอาไปใส่เนาะเซฟกลับมาโยนโอ้โหบดจงคกเลยครับโอ้ยเนาะเซฟนี่เนาะเซฟเนี่ยโอ้โหอีกแล้วเซฟเอ้ยโอ้ยเซฟมาเนาะนี่ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วครับจีเซฟพอจะได้กินมั้งครับบาดนี้โอ้ยเนาะสามสาวจะได้กินมันโอ้ยตับของลองมาอีกแล้วบาดนี้โยนอีกแล้วเอาเอาเอาโอ้ยเนาะเนาะเอาไปใส่บาเส้นเซฟยังไปใส่โอ้ยโยนอีกแล้วโอ้ยเนาะเนาะโอ้บาดนี้สิได้กินมั้งครับโอ้ยเนาะตำหมดสี่ชั่วโมงแล้วโอ้ยเต้นคลองแข็งแรงคลองแข็งแรงโอ้หน้าตาคือเป็นบอชิตานะสงขลาเลยครับดำคลองแข็งแรงคือกันเอาแล้วแล้วครับเสร็จแล้วบาดนี้โอ้ยว่าวไทยโป๊กครับเสร็จแล้วแล้วแล้วโอ้เป็นแต่กินครับพี่น้องแมวโอ้ยส้มตำไทยนะโอ้ขาติดดินกองกองเสียบทุกวันนะครับ
ตำไทยบอก